โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาต่อกับการ browse เพื่อเปิดรูปภาพมาแสดงบน Picture Box นะครับ แล้วก็เคลียร์รูปภาพออกจาก Combo Box เนาะเราก็จะมาทำในเลคเชอร์นี้นะครับมาต่อ ให้เราไปที่ Form User Management นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ปุ่ม Browse นะครับ จากนั้นผมจะประกาศตัวแปรมา 2 อันนะ เพื่อที่จะบอกว่ามีการเปลี่ยนรูปภาพหรือยังนะครับ แล้วก็ file name ที่ส่งเข้ามานั้นชื่ออะไรเนาะ อันดับแรกจะเป็นตัว file name ก่อนนะครับ private string ตั้งชื่อว่า image file name ก็เก็บชื่อ file name ของรูปภาพครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น boolean นะ เพื่อที่จะบอกว่ารูปภาพมีการเปลี่ยนไหม private bool ตั้งชื่อว่า image has change นะประมาณนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากตัวปุ่มนี้ก่อนนะ ปุ่มเคลียร์ ปุ่มเคลียร์จะง่ายดีนะอ่ะดับเบิลคลิกปุ่มเคลียร์ไว้ เดี๋ยวมาต่อปุ่ม browse ทีหลังนะ เมื่อมีการคลิกปุ่มเคลียร์ก็ทำการเคลียร์รูปภาพออกจาก picture box 1นะ dot image เท่ากับ null นี่คือการเคลียร์รูปภาพออกนะ แล้วก็ถ้ามีการกำหนดแท็กก็ให้ทำการเคลียร์ด้วย หรือเปลี่ยนค่าที่ต้องการนะ picture box 1 dot tag เท่ากับในที่นี้สมมตินะ เป็น empty เป็น option นะ เราจะนำค่าแท็กนี้ไปใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แล้วแต่เรานะ นี่ optional ต่อไป image file name เท่ากับค่าว่างๆ empty string เช่นกัน image has changed รูปภาพมีการเปลี่ยนแปลงไหม ใช่นะเพราะว่ามีการเคลียร์รูปภาพนั่นเองเนาะ อันนี้คือปุ่มเคลียร์จบไปแล้วเนาะ มีแค่ 4 บรรทัดนะครับ ต่อไปมาต่อที่ปุ่ม browse ตรงนี้ เราจะมีการใช้ตัว component ที่ชื่อว่า open file dialog นะ ไปที่ฟอร์มก่อน จากนั้นไปที่ view เลือก toolbox เราจะทำการ search หาตัว open file dialog นะ เมื่อได้แล้วก็ลากลงมาบนฟอร์มปึ๊บเขาจะกระโดดไปอยู่ด้านล่างสุดเนาะ ชื่อ open file dialog 1 นะครับอ่ะจากนั้นก็ clear search แล้วมาต่อที่โค้ดของเราตรงปุ่ม browse ตรงนี้กำหนด property ให้กับตัว open file dialog นะเมื่อกี้ open file dialog 1 property ตัวแรกก็คือ title นะ dot title ก็เท่ากับเราจะให้ title ว่าอะไรนะอันที่นี้ก็คือ choose a picture จุดจุดจุดนะ title bar นั่นเองนะครับตัวนี้นะ ต่อไป file name จะกำหนดค่า default ไหม open file dialog 1 file name ผมก็จะกำหนดเป็นค่าว่างๆนะ เดี๋ยวจะเลื่อนโค้ดขึ้นไปนิดนึงให้เห็นตรงตั้งแต่ตรงนี้เนาะ File name เป็นค่าว่างเปล่านะ ตัวสำคัญของ Open File Dialog ก็คือตัวฟิลเตอร์นะ ว่าจะให้ฟิลเตอร์เฉพาะรูปภาพไหนได้บ้าง อย่างเช่น ให้เห็นเฉพาะ JPEG PNG หรือ GIF นะครับ เป็นต้นเนาะ ก็ในที่นี้จะสมมติเป็นง่ายๆนะ Open File Dialog 1 filter เท่ากับ ผมจะปิดคำสั่งไว้ก่อน จากนั้นก็มาเขียนนามสกุลของไฟล์ที่ต้องการให้ฟิลเตอร์นะ ตัวแรกก็จะเป็น JPEG นะครับ JPG นะ comma JPEG อันนี้เป็นชื่อนะ JPEG image ต่อไปก็ vertical bar ตามด้วยนามสกุลก็คือ dot ดอกจัน .jpg หรือนะครับใช้ semicolon มาช่วยแบบนี้ ดอกจัน .jpeg อันนี้ต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นก็จะหากันไม่เจอนะ หารูปภาพไม่เจอ อันนี้เป็นข้อความที่ใช้แสดงนะด้านหน้าเนี่ย ส่วนด้านหลัง vertical bar ตรงนี้เป็นนามสกุลที่ต้องการฟิลเตอร์นะอ่ะจบไปในส่วน JPEG ต่อไปมีอะไรอีก PNG image ก็ได้นะอ่ะ vertical bar คั่นตามด้วย PNG images อันนี้เป็นข้อความนะ vertical bar ตามด้วยนามสกุลที่ต้องการฟิลเตอร์ดอกจัน .png นะแบบนี้ ต่อไป vertical bar คั่นในกรณีที่เราต้องการต่อไปอีกนะ ผมจะให้มีคำว่ากรองดูหมดทุกไฟล์ได้นะ ก็ใช้คำว่า all file ก็จะมีอันนี้ข้อความต่อด้วยก็จะเป็นดอกจันจุดดอกจันเนาะ all file แบบนี้ นามสกุลที่ใช้กรองจริงๆอยู่ด้านหลังนะ เป็น vertical bar ดอกจันจุดดอกจันนะก็หมายถึง all file นั่นเองนะครับ ตอนรันเราจะเห็นว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ อันนี้ชุดหนึ่งนะ JPEG จบตรงนี้ ชุด 2 PNG image จบตรงนี้ ชุดสุดท้ายก็จะเป็นการดูได้ทุกไฟล์นะ คือ all file ตรงนี้จบตรงนี้ ด้านหน้า vertical bar เป็นข้อความที่ใช้แสดง ด้านหลังเป็นตัวที่ใช้สำหรับฟิลเตอร์จริงเนาะ ต่อไปจะให้เพิ่มตัวนามสกุลต่อจากชื่อจริงไหมนะ ก็จะบอกว่าให้เพิ่มด้วยนะ open file dialog 1 add extension เท่ากับ true ใส่นามสกุลไปด้วย ก็นามสกุล .jpg .png นะครับ เป็นต้นนะ .gif นะครับ ต่อไปจะให้แสดง จะให้ filter index ที่เท่าไหร่นะ ผมจะให้ filter JPEG ก่อนก็คือใส่ไปเลย เป็น index 1 นะ open file dialog 1 filter index ก็เท่ากับ 1 นะ เป็น JPEG กรองรูปภาพ JPEG ก่อนนะ ให้เลือกได้ทีละหลาย ๆ ภาพหรือไม่นะ open file dialog 1 multi select เท่ากับ false นะ ให้เลือกได้รูปเดียว เพราะว่า picture box เรามีอันเดียวนะ รูปได้ทีละอันนะครับ ให้ทำการตรวจสอบชื่อด้วยว่าใช้ได้หรือไม่นะครับ open file dialog 1 validate name เท่ากับ true ต้องการให้กลับไปยัง directory เดิมไหมนะครับ open file dialog 1 restore directory เท่ากับ true อันนี้ก็เป็นพวก optional นะครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แล้วแต่เราต้องการเนาะ ว่าจะให้กลับไปยังโฟลเดอร์ที่เราเคยเลือกไว้หรือไม่อย่างไรนะครับ ตรงนี้ ต่อไปจะเป็นการสั่งให้แสดงแล้วนะ ต่อไปนะ หลังจากที่เรากำหนด property เสร็จ ก็จะสั่งให้แสดง open file dialog 1 โดยเมื่อแสดงเสร็จก็จะเช็คว่ามีการคลิกโอเคหรือไม่ หรือว่ามีการคลิก cancel นะ if open file dialog 1 show dialog เท่ากับ 2 ตัว ถ้ามีการคลิกโอเคนะ ก็คือ dialog result ok แสดงว่ามีการเลือกรูปภาพแล้ว ก็นำรูปภาพเหล่านั้นที่เลือกไว้ไปแสดงใน picture box 1 picture box 1 image เท่ากับ image from file ส่ง file name มาจาก open file dialog 1นะ dot file name แบบนี้ ต่อไป image file name ก็เท่ากับ picture box 1ไม่ใช่ open file dialog 1 dot file name นะครับตัวนี้ image has change หรือไม่นะครับ image has change ก็เท่ากับ true มีการเปลี่ยนรูปภาพ เราจะกำหนด property ให้กับ picture box 1 เพิ่มเติมก็ได้นะ อย่างเช่น picture box 1 tag เท่ากับ new image อันนี้เป็น optional นะ จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะบรรทัดนี้ถ้าไม่ทำก็คอมเมนต์ไว้ตรงนี้ 2 ที่ใช่ไหม tag ถ้าเราไม่ใช้ก็คอมเมนต์ไว้นะแต่ถ้าเราใช้เนี่ยเราสามารถดึงข้อความ tag ตรงนี้ไปใช้ได้ทีหลังนะ มันเป็น property เหมือน text นั่นเองนะครับผมอ่ะต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ในกรณีที่ตอบ cancel ใช่ไหมอันนี้มีโอเคใช่ไหมถ้า cancel ก็จะมาเป็น else ถ้าเป็น else image file name ก็จะเท่ากับถูก clear นะ แล้ว image has change ก็เท่ากับ false ไม่มีการเปลี่ยนรูปภาพนะ เพราะว่ากด cancel ไปแล้ว แล้วก็อาจถ้ามีโค้ดด้านล่างต่อเนี่ยเราก็ return ออกไปเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ประมาณนี้นะ ในส่วนของ browse button เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพวก property ต่างๆ เหล่านี้นะ filter ที่เรากำหนดให้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ ตอนที่เรากด start ไปแล้วนะอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะโค้ดเดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆเนาะประมาณไหนดูเต็มจอก่อนที่ผมจะทดสอบนะ ก็ประมาณนี้ อันนี้จะยุบโค้ดให้เห็นเต็มจอพอดี ประมาณนี้เนาะนี่ตั้งแต่ image file name ตรงนี้นะลงมาจบ clear button ตรงนี้เองนะ แค่นี้เองเดี๋ยวจะเริ่มทดสอบนะครับ ล็อกอินเข้าไป Enter เลย เปิด User Management Form ขึ้นมา ตอนนี้เราจะยังไม่ทดสอบส่วนอื่นนะ เราทดสอบแค่ปุ่ม browse กับปุ่ม clear นะ ตรงนี้ กดปุ่ม browse ปุ๊บ เห็นไหมตัว Open File Dialog ก็จะปรากฏขึ้นมาไหมเนี่ย title ใน choose a picture นะครับเนี่ย แล้วก็ filter index 1 ก็คือนี่ JPG JPEG อันนี้คือ index 1 นะ index 2 index 3 เนาะ ตรงนี้ ผมจะไปที่รูปภาพของผมเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ผมจะลองเลือกรูปภาพดูนะ ปึ๊บ อันนี้ทำไมมันเป็นใหญ่แบบนี้ แสดงว่าเรายังไม่ได้กำหนด property ตัว picture box นะ เอาลองเคลียร์ดูปึ๊บ ได้แล้วนะ กด browse อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมเขากลับมาที่เดิมแล้ว ก็เลือกรูปภาพได้เลยตรงนี้นะ เห็นไหมรูปภาพมันใหญ่นะดังนั้นเราจะต้องกำหนด property ให้กับ picture box เพิ่มเติมนะ ตอนนี้ก็ปิดไปเลย work แล้วนะตอนนี้ เห็นไหมเราเคลียร์ได้เนาะปิดไป จากนั้น property ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยมาที่ picture box นะ คลิกที่ picture box 1 แล้วดูตรงนี้ ตรงสามเหลี่ยมมุมเนี่ย มุมบนขวาเนี่ย size mode มันเป็น normal ก็แปลว่ารูปขนาดเต็ม เราจะให้เขา stretch image นะ พอดีนะ เต็มจอเต็ม picture box พอดีลองดูเป็นอย่างไรเนาะ ก็เป็น property ที่เราลืมกำหนดนั่นเองนะลอง browse มาใหม่ เห็นไหมพอดีแล้วนะลองเลือกดู ลองเลือกดูนะตรงนี้นี่ก็ลองเคลียร์ดูนะเคลียร์ดู นี่ก็ work แล้วนะ เห็นไหมตรงนี้ ในส่วนของการดึงรูปภาพเรายังไม่มีนะ เพราะว่าในฐานข้อมูลของเราเนี่ย ยังไม่มีรูปภาพนะ เราก็จะต้องมีการ insert รูปภาพเข้าไปพร้อมกับข้อมูลก่อนถึงจะดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วโชว์รูปภาพได้นะ อันนี้เราทำงานแค่ในส่วนของ Open File Dialog กับตัว Picture Box นะตรงนี้นะโอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ